นะครับนี่ครับพันธุ์บราซิลนะครับ นี่ครับ อันนี้คือพันธุ์พม่านะครับนี่ครับพม่านะครับ อันนี้พันธุ์ ไทยญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกนะครับ อันนี้ก็คือพันธุ์ บามันบราซิลนะครับนี่ครับพันธุ์บราซิลนะครับ นี่ครับ อันนี้คือพันธุ์พม่านะครับนี่ครับพม่านะครับ พันธุ์นี้พันธุ์อิสราเอลนะครับนี่ครับ นี่ พันธุ์อิสราเอลนะครับ อันนี้คือพันธุ์พม่านะครับนี่ครับ โอ้ ไก่ก็มีหลายพันธุ์หลายประเทศด้วยกันนะครับอันนี้พันธุ์พม่า นะครับ นะโอเคครับ รับชมการอาบน้ำไก่ตัวครับ นี่ครับมาเบิ่งวิธีอาบน้ำไก่นี่ ครับเห็นว่า มืออาชีพโอ้ยสิบ่แม่น ลีโอมาเด้อโฆษณาให้พร้อมนี่นี่เห็นว่ามัน ลีโอเบียโฆษณาให้พร้อมมาเด้อ ที่อาบน้ำไก่ แบบอีสานบ้านเฮานะครับ
บ้านเนี่ย
เห็นว่าพี่น้อง พันธุ์ยังนะพม่าวะ มันบ่ หรือไส้งอน ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ป่านว่าคุ้งมันวะ ฮอลแลนด์อะไรพี่น้องฟังเอาครับ
นี่คือ
ให้เยอรมัน
ไทยเยอรมันนั่นน่ะ เบิ่งตัวพี่น้อง นี่ครับ เซียนไก่ต้องอาบน้ำสู่เช้าสู่แลง นะครับล้างหน้าไก่ ตื่นขึ้นต้องล้างหน้าไก่ก่อนล้างหน้าคน คนนี่ต้อง ล้างหน้าไก่ซะก่อน แล้วหยิบไปล้างหน้าคนได้นะครับ
คืออยู่นี่ เป็นไงเป็น ดี
เบิ่งวิธีอาบน้ำไก่ นะครับ เซียนไก่ตีเซียนไก่ชน
เราหนาวแล้วมึงจะเอาเงิน มึงสิออกมาพัน
สะท้อนเสียง นี่ครับวิธีอาบน้ำไก่มันต้องให้เข้าแบบละเอียดจังซี่สุดยอดเลยนะครับไก่นี่บ่แม่นว่าเอาไปซ้อมนะครับไก่เอามาเลี้ยงเพื่อความสวยงาม นะครับ ในความชอบความฮักนะครับบ่แม่นว่าจะเลี้ยงตีนะพี่น้อง เลี้ยงตีก็มีอยู่นะครับแต่ว่าเจ้านี่เพิ่นเอามาเลี้ยงเป็น ความชอบนะครับความสวยความงามเพิ่นว่านะครับ บ่แม่นว่าเอาไปเลี้ยงตีนะพี่น้อง เบิ่งมันหนาวหลายมันสั่นพี่น้องเด้อคุณโอ้ยอย่าเอาหำโพเด้อ
แล้วเลี้ยงอยู่ก็มีแต่พม่าเลยลูกพี่ ผมบ่ได้ ขาดทุนตั้งแต่
นะคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะครับพ้อกันใหม่นี่แม่นหยังนะครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ